สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋า เมื่อคืนใครที่สนใจกระทะทักมาเลยนะกระทะกระทะพรุ่งนี้จะเข้าเมืองไปสั่งกระทะแล้วนะจ๊ะ กระทะจ้ะกระทะกระทะ เพราะว่าของแม่สั่งไว้แล้วของแม่เบอร์เบอร์นั้นสั่งแล้ว ใครจะสั่งกระทะรีบสั่งมานะจ๊ะพรุ่งนี้จะเข้าเมืองไปสั่งกระทะแล้วนะจ๊ะ แมงอีซอนมาไง กระทะจ้ะกระทะ สวัสดีจ้ะ ยุงเยอะมากเลยแม่จ๋า มีคนกดโป้ให้แล้วแม่จ๋ากดโป้ให้แล้วยุงเยอะมากเลยแม่จ๋า กระทะจ้ะกระทะ จะเอาไปใช้ก็เดี๋ยวก็จะหาสั่งให้แม่จ๋ากันใหม่ไม่ได้นี่นะจ๊ะกระทะนะจ๊ะอันนี้เป็นรูปหัวใจด้วยนะ สวยมากเลยนะกระทะ ลูกใหญ่ไหมก็ใหญ่ขนาดนี้แม่ ใหญ่ขนาดไหนก็เนี่ยครอบหัวมิดอะแม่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 เหมือนไอ้ขุนช้างไหม เหมือนไหม กระทะจ้ะกระทะ ไทคอนต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะเป็นยอดนะและสวยมากเลยนะแม่นะ อันนี้แพงหน่อยนะอันนี้เป็นยอดนะเดี๋ยวจะบอกว่าเคยขายร้อยสองร้อยอันนี้ไม่ใช่นะแม่นะคนละงานกันนะ อันนี้หนูซื้อมาแพงนะแม่ละแพงกว่าราคานี้เยอะนะจริง แต่ไม่ต้องเก็บไปหรอกเก็บก็มาขายไม่ได้หรอกสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแม่ดูลายนะใบฉีกแล้วนะอันนี้ยอดนะ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะแม่นะสวยงามมากเลยนะแม่นะ ไลน์นี้ละงดด่างสองร้อยบาทรวมส่งแม่ ใหญ่มากเลย เจงต้นนี้ใหญ่กับต้นนั้นเยอะเลยนะ เพิ่งไปเห็นแล้วเดี๋ยวแม่ดูด่างนะ แม่ดูลายนะละงดใบกล้วยสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งไม่ใช่สองร้อยพูดผิดไปนะจ๊ะตบปากตัวเองสามตีเป็นการลงโทษก่อน สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะแม่นะละงดด่างต้นนี้นะแม่ดูนะ อันนี้เป็นละงดใบกล้วยป่ะหนูไม่รู้ว่าละงดอะไรนะแม่นะ น่าจะเป็น สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งถ้าคู่นี้ห้าร้อยบาทนะแม่นะโคตรคุ้มเลยนะแม่ดูลายนะ จะบอกตรงๆต้นนี้ซื้อมาก็ห้าร้อยแล้วแม่จริงหนู หนูบ้าแม่หนูบ้า พรุ่งนี้หนูได้เงิน YouTube สามพันกว่าบาทหนูสั่งเซเลนด่างทองไว้แล้วนะ ใครสนใจหน่อเซเลนด่างทองนะแม่นะ เซเลนด่างทองนะแม่นะ กี่ร้อยเลย ราคาหลักร้อยแม่เซเลนด่างทองด่างเหลืองนะแม่นะไม่ใช่เซเลนธรรมดาแม่เก็บตังค์เลยนะพรุ่งนี้หนูได้ YouTube สามพันห้าหนูเอาไปจ่ายเขาแล้วหนูหาเงินครบเมื่อไหร่หนูก็จะเอามาขายให้แม่แม่นะ มันมีหน่อไหลด้วยนะแม่มีหน่อห้าหน่อนะ อุ้มสวัสดีครับสวัสดีจ้ะ กระทะไหมจ๊ะกระทะ อะไรครับมีกี่ต้นเซเลนด่างทองอะล่ะครับ เซเลนด่างทองมีต้นแม่หนึ่งต้นมีหน่อสองต้นครับ ตกลงเขาไว้แล้วแต่เงินยังไม่พอครับ พรุ่งนี้ได้เงิน YouTube ก็จะไปวางเขาครับ ขายไปไหลเลยกี่ร้อยยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยว จองไว้ก่อนได้ครับลงบัญชีไว้ก่อนเลยครับขายแน่นอนครับ มังคุดกิโลละกี่บาทมังคุดกิโลละสิบขีดครับ มังคุดกิโลละสิบขีดครับกี่บาทก็ไม่รู้ไม่ได้กินมานานแล้ว กินตั้งแต่สามโลร้อยที่กินมังคุดไม่ได้อยากกินมังคุดหรอกอยากได้เปลือกมังคุดเอามาใส่บุษราคำปีนี้ไม่ค่อยมีเงินกินผลไม้กินได้ดีที่สุดก็ลองกองสี่โลร้อยสามโลห้าสิบบาท กับกล้วยน้ำว้าอย่างอื่นไม่ได้กินหรอกไม่มีตังค์ซื้อ จริงตังค์มีก็ไปซื้อต้นไม้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเงินไปวางแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเอามาขายนะครับเซเลนด่างทองครับ ยายอายุเท่าไหร่ ห้าห้า ห้าปีห้าอายุห้าสิบห้า เท่าไหร่เหรอครับ ก็ประมาณ ปลายไหลก็ประมาณหกเจ็ดร้อยอ่ะ คือปลายไหลนะไม่ใช่ไม่ใช่ข้อไหลนะคือมันแทงหน่อมาแล้วก็คือปลายไหลอัดรับกันที่สระแก้วได้ครับ สระแก้วไม่ได้รถไปไม่ถึงแต่ก็ได้แค่ในเมืองครับ นัดรับในเมืองลพบุรีได้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอามาเลยครับไม่มีเงินไปวางครับ ไม่ได้โม้นะแต่พรุ่งนี้จะได้เงินครับจะได้เอาเงินไปวางครับ เมื่อก่อนสมัยก่อนโอนตึ้มตึ้มตึ้มมีเงินเยอะ เห็นของก่อนแล้วค่อยตกลงกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นการขายแบบเหมาโมเมโมเมีย นะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเป็นการแบบ ยายก็ขี้โม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ขี้โม้จริงตกลงกันไว้แล้ว ถ้าใครมีน้ำใจก็ช่วยซื้อต้นไม้วันนี้ไปก่อนเด้อเนี่ยมาที่มีมีอยู่ว่าซื้อไปก่อนจะได้เอาเงินไปวางเขาเด้อจริงเด้อ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับละงดครับละงด เดี๋ยวถ้ามีจะเอาขึ้นมาไลฟ์ครับไม่แอบขายไม่แอบขายครับ อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ สองต้นห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับถูกมากเลยครับสวยจริงครับลายกิ๊บกิ้วกิ๊บกริ้ว ขายอะไรอีกครับ พี่จ้าพี่จ้าพี่ งานปีใหม่ละปีนี้พาหนูไปด้วย สามร้อยห้าสิบบาทได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปลงกระถางใหญ่ก่อนจะบอกว่าพอลงกระถางใหญ่แล้วสวยมากเลยนะอันเนี้ย โหราเนี่ยทำน้ำตาตกมาหลายรอบนะหั่นโหราต้นใหญ่ๆนะจะบอกว่า เขามีงานประกวดต้นไม้นะครับเบียร์ครับวันที่สามสิบครับ ยายก็ว่าจะไปอยู่ว่าจะถอยโทรศัพท์ใหม่อยู่ จะถอยโทรศัพท์ใหม่อยู่เสาร์อาทิตย์เนี้ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโอ้โห อายเขาตายเลยแขกบ้านแขกเมืองมาลพบุรียายพินใช้โทรศัพท์พังๆเสียชื่อยูทูบเบอร์ใหญ่หมดยูทูบเบอร์ใหญ่ถึงใหญ่มาก มีคนตามหลายพันคนหลายหมื่นคนใช้โทรศัพท์พอใครเห็นโทรศัพท์วาย อายเขาตายห่าเลยช่วยช่วยซื้อกันหน่อยเด้อจะเอาตังค์ไปถอยโทรศัพท์ใหม่เสาร์อาทิตย์เนี้ย จริง ลุงแดงอนุมัติแล้วขออนุมัติลุงแดงแล้วลุงแดงบอกได้เลย ยายชอบไปเที่ยวไหมชอบจ้ะแต่ไม่ได้ไปหรอกไม่มีตังค์ ที่ไม่ได้ไปนี่ไม่ได้ไม่ที่ใดไม่ได้ไปเนี่ยที่ไม่ไปเที่ยวไหนเนี่ยไม่ใช่ว่าถือแบบสันโดษนะแต่ไม่มีเงินจ้ะ มีเงินน้อย ใจจริงอยากจะไปถึงต่างประเทศเลยแต่ความเป็นจริงมีเงินแค่ต่างตำบลเองไม่ใช่ต่างจังหวัดแล้วต่างจังหวัดก็ไม่พอ จริง จริง เดี๋ยวจะไม่เชื่อ จริง ไม่เชื่อถามเบียร์ดูได้เลยเดี๋ยวนี้ วัดพระนอนยังไม่ค่อยได้ไปยิ่งวัดม่วงวัดอะไรยังไม่ไปเลยงานประกวดต้นไม้มาก่อนยายพินยืนหนึ่งเลย งานประกวดบอนสีงานประกวดไม้ด่างต้องช่องยายพินชาวนาตัวดำๆยืนหนึ่งเลยถ่ายกรรมการประจับประเจ็บประจับประเจ๋เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปหรอก ยูทูบเบอร์ตกอับอะแม่จ๋าพ่อจ๋าก็ไม่พากันสนับสนุนอายเขาไหม แม่จ๋าพ่อจ๋าอายเขาไหม เออช่องอื่นก็ถ่ายกันลืมลืมลืม ช่องยายพินเงียบกิ๊บ อายเขาไหม เอฟ ซี อายเขาไหม มา ใจจริงก็ไม่อยากขายเนี่ย <laughs> ยายนางสารจัง ทำหน้าเช่าก่อน เดี๋ยว เอฟ ซี ชงฉาน เอฟ ซี ก็ชื้อไม้ทำหน้าชงฉานก็ <laughs> อันนี้นะ อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งใครว่าแพงก็แพงแหละขายแพงหรอกซื้อต้นมาจะเป็นหมื่นยังไม่ได้ขายไปกี่บาทเลยกวักมรกตด่างเหลืองก้านเขียวนะ กวักมรกตด่างเหลืองก้านเขียวตัวนี้เขาเรียกจักรพรรดิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะใบมันจะใหญ่เป็นรูปหัวใจเลยนะนี่นะ ด่างเหลืองก้านเขียวนะแกดูกันหนาแกดูกันหนาสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ด่างขนาดไหนก็ดูเหอะก้านยังด่างอะดูความสวยนี่ สวยขนาดนี้ เอฟ ซี ยังไม่เอาไปทำพันธุ์เลยจริง สียังไม่แห้งนะใบมันอ่อนอยู่นะสียังไม่แห้งนะต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ ต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งดูความสวยนะแกเนี่ยดูเนี่ย สวยขนาดนี้ เอฟ ซี ยังไม่รักอ่ะจริง ไม่รู้เป็นไร เอฟ ซี รุ่นเนี้ยพูดอะไรก็ใจแข็งใจแข็งหรือว่า เอฟ ซี ไม่มีตังค์ เรามาคุยกันแบบ ในฐานะที่เราเป็นยูทูบเบอร์เป็น เค เอฟ ซี กันมานานน่ะเป็น เค เอฟ ซี กันมานานหลายปี แม่แม่ใจแข็งหรือว่าโดนพ่อบ่นหรือแม่ไม่มีตังค์แม่ก็พูดความจริงมาเลยน่ะมันก็จะได้รู้กันไปเลยนะ เออ ยายพินไม่มีตังค์เนี่ยไม่แปลกหรอกนะแม่เพราะยายพินเอาไปซื้อต้นไม้หมดแต่แม่แม่หรือว่าแอบไปซื้อต้นไม้คนอื่น หรือว่าแม่แม่มีใจ เอ๊ะแล้วเหรอเลือฉันเองที่ผิด ที่คิดมีใจให้เขา หรือ เอฟ ซี หูเบาจึงทำให้เราปวดร้าว แน่ใจอะสงสัย เอฟ ซี เปลี่ยนใจไปซื้อไม้ช่องอื่นแล้วล่ะ เราไม่ได้ไลฟ์หลายวันเขามีสตางค์เขาก็มีทางไปกัน เอฟ ซี อะเราไม่มีตังค์เราก็ต้องอยู่เงียบๆ เอฟ ซี เขามีตังค์เขาก็ไปซื้อไม้ช่องอื่นที่สวยๆกันหมด ยายพินก็มีแต่ไม้ไม่ทันสมัย เอฟ ซี เขาก็ทิ้งให้เดียวดาย พูดไปพูดไปแล้วเรื่องมันเศร้ามาขายไม้ดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกยังเหลือแม่แม่อีกหลายคนอยู่มา จันดำด่างนะจันดำด่างนะ ต้นนี้ขายตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ละพันห้านะพันห้านะต้นนี้ขายพันห้านะจริงไม่ได้พูดเล่นหรอก แม่ดูให้ลูกนะ ดูลูกนะลูกสวยมากเลยแม่ อันนี้ต้นเสน่ห์จันดำครับ เสน่ห์จันดำครับแม่ดูนะ ใครจะซื้อใครจะต่อก็ต่อเด้อจะต่อราคาเท่าไหร่ก็ต่อเด้อดูนะแม่มันนะมีลูกดูมันให้ลูกมานะแม่นะดูลูกนะ ลูกให้ลูกสวยมาก สองหน่อสามหน่อแล้วลูกต้นนี้ก็สวยอยู่นะแต่สวยน้อยแล้วก็มีลูกสองต้นจัดจะแล้วนะแม่นะแล้วขึ้นหน่ออีกเพียบเลยแม่นี่ก็หน่อลูก นี่ก็หน่อลูก หนูตั้งราคาไว้ที่พันห้าแม่แม่อยากต่อเท่าไหร่ก็ต่อเด้อเอาที่สบายใจแม่ เอาราคาที่แม่อยากซื้อนะ แต่ถ้าราคาที่หนูอยากขายหนูอยากขายพันห้าแต่แม่อยากซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ว่า อุ้ยเขา จะบอกว่าเบียร์จะเล่าให้ฟัง ส่ง มันไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยรู้แต่ว่าวันที่สามสิบเขามีประกวดกันเลย ยังว่าจะเข้าไปหาลุงผู้พันอยู่ขอรายละเอียดจากลุงผู้พันยังไม่ได้เข้าไปเลยสวนสัตว์สระแก้วอ่ะ รถมอเตอร์ไซค์มันเสียไง ช่างเขายังไม่ว่างช่างบอกว่าป้าพินอย่าขับไปไกลนะเดี๋ยวจะเสียแล้วมันจะลำบาก เดี๋ยวจะต้องเอารถไปขนป้าพินไงนี่รถป้าพินกลับป้าพินขับอยู่แต่แถวบ้านนะ เออก็เลยไม่ได้ไปไหนก็ขับต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่หลังบ้านว่าจะไปหาลุงผู้พันอยู่ยังไม่ได้ไปเลย นานแล้วไม่ได้เข้าไปเที่ยว จะซื้อโทรศัพท์ใหม่ลุงแดงก็ให้จะซื้อให้ใช้รุ่นเนี้ย ลุงแดงบอกพินแกใช้รุ่นนี้ก็ดีนะมันประหยัดดี ลุงแดงขอตังค์ ลุงแดงขอตังค์ซื้อโทรศัพท์บางสิลุงแดงบอกได้เลยนี่ไปอนุมัติให้ซื้อรุ่นนี้เลยเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ เปลี่ยนแบตซะหน่อยนึงโอ้กดจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับยังใช้ได้ดีอยู่เลย ลุงแดงก็ให้ใช้รุ่นเนี้ย ลุงแดงใจร้อยอ่ะ มา อันนี้ก็จันดำด่างนะครับตอนนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับใบนี้ด่างนะครับด่างไหมนะครับไม่ไปนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับสวยจริงครับ เฮ้ยอย่าบอกมีหน่อนะ มีหน่อเดี๋ยวขายห้าร้อยเลย แบบนี้ทำพันธุ์ดีนะมันจะออกหน่อเก่งถ้าสวยมากๆมันจะไม่ค่อยออกหน่อจริง เรื่องจริงเลยนะจันดำอะ ถ้าถ้าด่างเยอะๆจะโตช้าแล้วไม่ให้หน่อไม่ได้แคะขี้มูกนะเหมือนแมลงมันเข้า ไม่ได้แคะขี้มูกเหมือนแมลงมันเข้าแต่แกก็แคะขี้มูกแหละยายพิน ขายอะไรอีกดี หาวก่อนง่วงนอนอีกแล้ว บอกแล้วถ้าไลฟ์สองวันติดต่อกันนะมันก็จะง่วงนอนอย่างเงี้ยมันเป็นกับโทรศัพท์ จริง มันเป็นกับโทรศัพท์ โทรศัพท์มันเป็นเส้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 นเหมือนบุหรี่เลย ว่าพอดูจอมันก็จะเบาจอ มันไม่ใช่สาเหตุมาจากง่วงนอนนะเพราะเมื่อกลางวันนอนหลายชั่วโมง ขอบคุณมากค่ะ ขายต้นไม้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งงอเกียร์แป๊บนึง มันเมาโทรศัพท์ เอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อเด้ออย่าเพิ่งเบื่อเด้อ เอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อนะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปหนา อ่ะ อันนี้ด่างสามสี่นะ ด่างสามสี่นะ อันนี้กวักใบโพด่างสามสี่นะ หนูมีอยู่สามต้นนะวันนั้นหนูไลฟ์สดอยู่สามต้นพันนะหนูขายสามต้นพันนะ มีด่างหินอ่อนด่างสามสี่แล้วก็ด่างเหลืองจริงแต่ต้นนี้ห่อตุ้มนะ ขายอยู่สามต้นพันนะ สี่ต้นพันเลยให้ให้แถมไอ้นี่อีกต้นหนึ่ง สี่ต้นพันนะฝักขาวด่างขาวเอาโบอีกต้นหนึ่งมีเต่าอยู่ในนู้นไม่ได้ยกมา เฮ้ยนะหนึ่งต้น อันนี้ด่างสามสี แป๊บหนึ่งนะ อยู่ตรงนี้แหละอยู่ไม่ไกลหรอก โอ้ยด่างหินอ่อนใบเหี่ยวเลย แป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยวแถมไอ้นี่ให้อีกต้นหนึ่งสี่ต้นพันนะขาวเอาโบอีกต้นหนึ่งนะ อันนี้ อันนี้สีอะไรด่างเหลืองหรือด่างเหลืองป่ะ เหลืองด่างเขียว อันนี้เหลืองด่างเขียวอันเมื่อกี้เขียวด่างเหลือง นะ เขียวด่างเหลืองแล้วก็ด่างขาวเอาโบอีกต้นหนึ่งสี่ต้นหนึ่งพันบาทนะจริงขายจริงๆใครสนใจทักมาเด้อ หาเงินจะไปซื้อไอ้นี่ และไอ้นี้ ด่างด่างหินอ่อนนะ ดูลายดูสีด้วย สี่ต้นหนึ่งพันบาทจะเอาตังไปซื้อเซเลนด่างทองมาขาย จะไปซื้อเซเลนด่างทองมาขาย ขายอะไรอีกแป๊บหนึ่ง ฝักใบโพครับ แม่แม่เดี๋ยวเพิ่งตกใจนะ อีกทนเอาอดทนอีกสองสามวัน อดทนอีกสองสามวันก็เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ละ ขอไลฟ์ไม้อีกสองต้นลงและง่วงไปไม่ไหว หูช้างด่างขาวครับ หูช้างด่างขาวครับลายสวยๆนะครับ อันนี้เพาะจากไข่นะ อันนี้เพาะจากไข่หูช้างด่างขาวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ เอ้ยครับหนูไม่ไหวแล้วจริงๆ